สวัสดีพี่น้อง พร้อมสิไปทำงานแล้ว กระเป๋าใส่หมวก เบาะรถพ่อใหญ่ให้ไปลอง ลองใส่เบิ่ง คันมันบ่ดีเจ้าจั่งซื้อว่าซั้นเพิ่นมีเบาะมาให้เนาะ เดี๋ยวเราสิเอาลงไปใส่ข้างล่าง แฟนคลับว่าให้ไปซื้อกางเกง ใส่ปั่นจักรยานเพราะว่าแม่น้อยน่ะ เนื้อก้นก้นดากมันบ่มีเนาะ มันก็เจ็บ เพราะว่าจักรยานมันเบาะมันแข็ง ก็เลยไปเบิ่งแฟนคลับมาเม้นว่าซื้อกางเกงใส่จักรยาน ขับจักรยาน ก็เลยคิดได้ว่าซื้อกางเกงในแบบสวมเสริมดากมา ก็เลยลองไปแล้ว ลองใส่เบิ่งมื้อนี้ มันเจ็บอีหลีพี่น้อง เจ็บมื้อนี้ทั้งอาทิตย์เลย เดี๋ยวสิใส่เสื้อ เดี๋ยวเราใส่เสื้อแล้วเราก็สิไปทำงาน วันนี้เราจะไปเช้า เช้าหน่อย เพราะว่าแม่น้อยลืมเอาปลาออก ลืมโทรบอกนายเอาปลาออกให้ ปลาแซลมอน เฮ็ดชูชิ ลืม ด้วยความลืม มันลืม มันขี้ลืม ลืมบอกว่าเอาปลาออกให้ข่อยแน่มื้อวานนี่ลืมบอก อารมณ์คัดแต่นอนกับนอนหลาย นอนโพดนอนเกิน ไปเฮาบัดนี้ ไปเอาสายแบต โทรศัพท์เอ้ยแล้ว น้ำบ่ไปเก็บไว้คืนก่อน ยังบ่ทัน <coughs> ยังบ่ทันได้ออกจากบ้าน จามอีกแล้ว นี่ เสียบไว้แต่วันศุกร์ เสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมไปทำงาน อาทิตย์หนึ่งแม่น้อยเสียบเทื่อหนึ่ง แล้วก่อน วันศุกร์เอาคืนมาแล้วก็เสียบทิ้งไว้เนาะ แล้วก็วันจันทร์ก็ไปเฮ็ดงาน บัดนี้ก็มาเสียบเทื่อหนึ่งกับวันพุธค่ะ อาทิตย์หนึ่งสองเทื่อบ่ ใส่คู่นี้ไปวันนี้ ใส่สีน้ำเงิน เกริบใหม่ สั่งอีกสามคู่นะ สี่คู่ ไปเอาพร้อม แม่น้อยเอาของพ่อใหญ่มาใส่ลองเบิ่งน่ะ ถ้ามัน ถ้ามันบ่นุ่มแม่น้อยสิเอาผ้ามาพับใส่ข้างในอีกอันเทื่อหนึ่งเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ลองก่อน มันเจ็บหม้องนี้จ้ะ ถ้ามัน ถ้ามันใส่ได้อยู่แต่ว่ามันยังบ่นุ่มพอแม่น้อยสิเอาผ้ามาพับรอง แล้วก็ใส่ไว้ข้างในเบาะ ข้างในตัวปลอกมันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เอาขนมไปไว้กิน ว่าสิเอามาม่าไปบ่เอาไปแล้วเปลี่ยนใจ เป็นขนม สำหรับพี่น้องที่บอกว่าแม่น้อยเอาตะกร้าไว้นี่เวลาล้มมันสิเจ็บ มันแม่นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันใส่ข้างหน้าบ่ได้ค่ะ แม่น้อยซื้อตัวยื่นอยู่นะคะ ซื้อตัวยื่นมาลองเบิ่ง แม่น้อยปัดสั่งผิดบัดนี้สั่งตั้งสามสิบเซน ถ้าสั่งสามสิบเซนแม่น้อยน่าสิได้ขยับ ขยับ ขยับอ่าปุ่ม ปุ่มสวิตช์เปิดจักรยานนะคะมาไว้ตรงนี้ แล้วก็ขยับ ตัวใส่เบรกมาไว้ตรงนี้แล้วสิเอาตัวยื่นเสียบนี้ก็เสียบนี้เดี๋ยวรอเบิ่งให้ของมาก่อนค่ะ เพราะว่าแม่น้อยสั่งของอยู่นะคะเพราะว่าแม่น้อยก็ พยายามจะเฮ็ดให้มันดีแล้วก็ให้มันสะดวกตัวเองที่สุดแล้วก็เหมาะสมที่สุดเพราะว่าเราไปไสมาไสเราสิได้ ใส่นั่นใส่นี่ได้สะดวกเนาะ แม่น้อยยังซื้ออยู่ค่ะพี่น้องแล้วก็ซื้อ ซื้อแนวล็อกจักรยานอีกเพราะว่าแม่น้อยมีแต่แนวล็อกล้อ ที่เราพ่วงไว้กับที่ว่าเขายึดจั่งซี้เนาะ แต่ว่าตัวที่ล็อกล้อจักรยานเวลาเราจอด ยังบ่มีค่ะแม่น้อยก็เลยสั่งอยู่ เวลานั้นเราก็สิล็อกจักล้อจักรยานนำแล้วก็ล็อกเอาโซ่ใหญ่ไปล็อกข้างหน้านำเราบ่ มันกันไว้มันก็ดีแหละค่ะถ้าเรามีไว้มันก็สบายแม่น้อยก็ซื้อบ่แพงดอกสี่สิบเก้าโครน ตัวล็อกล้อเนี่ยตัวสิเอามาล็อกล้อนะคะ เป็นสายห่วงแล้วเอามาสอดแล้วก็ล็อกไว้เวลาเราจอดอยู่กับที่แต่เราบ่ได้ไปไสเราก็บ่ได้ล็อกข้างหน้าเราแนมเห็นอยู่เราก็ล็อก ไว้จั่งซี้นะคะมันมีความ เซฟไว้หลายอย่าง สำหรับในแบตนี่บ่ต้องห่วงดอกเพราะแบตมันมีตัวล็อกตัวนี้มันก็เอาไปบ่ได้ค่ะ เอาละเดี๋ยวแม่น้อยก็จะลองเด้อบัดนี้เด้อ ตู้ส่วนตัวแม่น้อยนะจ๊ะ ของกินมีทุกอย่าง อันนี้ก็คือกระเป๋าหมวก อันนั้นก็สิเป็นวิตามินนะคะเป็นอาหารเสริม บรรยากาศข้างร้านแม่น้อยจ้ะเป็นทางลงท่าเรือนะจ๊ะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเนาะ เนี่ยค่ะด้านนี้ด้านข้างด้านหนึ่งนะคะ อันนี้ด้านข้างสำหรับคนที่อยากจะนั่งข้างนอกเนาะตรงนี้ก็เป็นท่านอาเป็นโรงแรมเป็นสนามกอล์ฟทางลงเรือค่ะ ทางลงท่าเรือผู้ใดมีเรือก็ มาลงตรงนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณนั่งด้านนอกอีกข้างหนึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะนั่งสบายสบาย ส่วนมากกะ ลูกค้ามาจากท่าเรือก็สิขึ้นมานี่ค่ะ เป็นทางย่างขึ้นมาอยู่นะคะ เคลียร์พื้นที่ของบกลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิไปหามาใหม่ สิไปเอามาจากร้าน จากบ้านมาใส่ไว้เพราะว่าของที่ไม่ได้เอามาบ่ได้กินผู้เดียวเด้อค่ะเพื่อหมู่เพื่อพวกเพื่อนายเพื่อสุคนแบ่งกินสุคนนะคะอย่าเด้ข่อยมีข้าวโป่งเด้ ค่อยจะไปจี่อยู่ในเตารู ลืมตัวละ พักเบรก ช่วงพักเบรก มันเป็นน้ำไฟพี่เนาะ หม้องใดมันอยู่ไกลไฟมันก็โปร่งไว จีข้าวจีเด้อหน้าหนาวเสร็จข้าวจีมาจีเด้อข้าวจีทาไข่เนาะเนย หน้าหนาวข้าวจีมุ่นข้าวเหนียวมาจีข้าวจีทาไข่เนาะแม่น้อยก็สิกลับ สิบ่กลับทางอันทางนี้เนาะ ถ้าแยกเลี้ยวไปถ้าแม่น้อยเลี้ยวขวาก็คือไปทางโบสถ์ไปทางหลังบ้าน เปลี่ยนใหม่แล้วค่ะ แม่น้อยจะไปทางเอ่อปั๊มน้ำมันถนนมันเรียบกว่ากันขับง่ายกว่ากันค่ะบ่เจ็บพร้อม เราก็จะไป เส้นทางนี้เนาะ ถนนมันเรียบพี่น้องมันบ่เจ็บ ไปทางเอิ่นทางโบสถ์มันเจ็บ หลุมมันหลาย ขึ้นเนินพี่น้องรถสู้ชีวิตขนาดได้เดี๋ยวนี้ ไป ใส่เกียร์สองพี่น้องใส่เกียร์สอง แดดก็เปรี้ยงเปรี้ยงดอกไม้ก็งามกำลังขึ้น ที่จริงแม่น้อยขับเส้นทางนั้นก็ได้ฝั่งทางนั้นก็ได้นะคะ สิได้บ่ต้องข้ามถนนแต่ว่า แม่น้อยข้ามมาจากหน้าร้านเนาะมันก็ยมันมันสิมาอยู่ฝั่งนี้แล้วเนาะข้ามมาจากหน้าร้านมันก็อยู่ฝั่งนี้แม่น้อยก็เลยอยู่ฝั่งนี้เลยจะบ่ได้ต้องเลี้ยวไปเลี้ยวมา ไปเลี้ยวเทื่อนึงก็อยู่ตรงปั๊มน้ำมันเนาะพี่น้อง ทดเกียร์ลงมาเป็นเกียร์หนึ่งเพราะเราจะเลี้ยวช่วงนี้ช่วงวงเวียนค่ะ วงเวียนวงเวียน ต้องใจเย็นเย็น สรุปแล้วทางนี้ work สุดพี่น้อง ห้องเก็บขยะมื้อเช้านี่เททิ้งมาทิ้งขยะอยู่นี่ ลัดออกทางนี้มันจะได้ไม่แซมันจะได้ไม่เจ็บดากมันบ่สูง วุ่นวายอยู่นำดากนี่ล่ะข้อยนี่ ตกปก ปกปกขึ้นปก แหนรอดค่ะรอดรอด น้องลำน้องดำน้องดำ พามาห้อง พร้อมที่จะพักผ่อน ปิดสวิตช์ อืม ฝากหมู่ซื้อ หมู่ไปซื้อของเข้าร้านพอดีของในร้านมันหมด หมู่ถามว่าฝากซื้อหยังบ่เธอสิบ่ได้ไปห้าง เธอสิได้บ่ยากว่าซั้นฝากซื้ออิหยังบ่ก็เลยว่าฝากซื้อนมให้พ่อใหญ่แหน่กับแพนเค้ก ให้พ่อใหญ่ ส่วนไก่นี่สิมาเฮ็ด อั่น ข้าวมันไก่ไปสู่กินก็เลยว่าจั่งซี้หมู่ก็เลยแวะซื้อให้เนาะ ทุกคนมีน้ำใจต่อกันนี่แหละค่ะถ้าเรามีน้ำใจต่อเขาเขาก็มีน้ำใจต่อเรา คนเรามันต้องแบบว่าอยากได้อะไรก็ต้องเอาใจแลกก่อนแม่น้อยขอขึ้นไปพักผ่อนก่อนเด้อจ้ารักนะจุ๊บๆ